สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่ มีความน่าสนใจในตัวมันนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งรวมของ อาหาร แล้วก็หลากหลายวัฒนธรรมในพื้นที่ แม้ว่าที่แห่งนี้จะไม่ได้ติดทะเล แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่า น่าสนใจเหมือนกับพื้นที่อื่นๆก็ตาม แต่ที่นี่ก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายเช่นกันนะครับ และขณะนี้ที่ผมอยู่ในที่นี้ก็คือหลาดชุมทางทุ่งสงนะครับ อีกหนึ่งสตรีทฟู้ด นี่ตามบรรยากาศนี้เลยนะฮะที่น่าสนใจมากๆ ในพื้นที่ของเขตเทศบาลเมืองทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ครับ
สำหรับหลาดชุมทางทุ่งสงแห่งนี้นะครับทางเทศบาลเมืองทุ่งสงก็ภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของเมืองทุ่งสงแห่งนี้ อีกทั้งยังเป็นตัวอย่างนะครับของแหล่งท่องเที่ยวแบบวิถีชาวเมืองทุ่งสงที่แท้จริงนะครับโดยอาหารการกินที่เลื่องชื่อมากๆเลยครับจากบรรดาพ่อค้าแม่ขายที่มาต้อนรับผู้มาเยือนด้วยรอยยิ้มที่สดใสนะครับอารมณ์ดีเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ยังมีมิตรภาพที่ดีมีความงดงามสำหรับชาวเมืองทุ่งสงแห่งนี้ ภายในงานก็มีทั้งการเปิดจำหน่ายสินค้าต่างๆนะครับ อาหารการกินอาหารพื้นถิ่นเครื่องดื่มนะครับ รวมไปถึงสินค้าหัตถกรรม OTOP พื้นถิ่นอย่างนี้ก็มีด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการแสดงพื้นบ้านนะครับ แล้วก็การแสดงร่วมสมัยครับ เป็นอีกหนึ่งเวทีนะครับที่เปิดให้ น้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ หรือว่าผู้ที่ มีความสามารถนะครับ แล้วก็อยากจะแสดงผลงานแสดงความสามารถของตัวเองก็ใช้เวทีแห่งนี้นะในหลาดชุมทางทุ่งสงเนี่ยมาเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการแสดงดังกล่าวนั่นเองครับ ตลาดแห่งนี้นะครับยังเป็นหนึ่งในตลาดต้องชมของที่กรมการค้าภายในได้ทำการผลักดันส่งเสริมช่องทางการตลาดครับ แล้วก็เชื่อมโยงการจำหน่ายสินค้าและบริการของชุมชนตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ด้วยการผลักดันกลไกการขยายช่องทางการตลาด เป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าโดยตรงให้แก่พี่น้องประชาชนครับ ช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็เชื่อมโยงการท่องเที่ยวด้วยครับนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ โดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจของท้องถิ่นสู่การบริโภคภายในประเทศนั่นเองครับ สินค้าและห่อหีบบรรจุภัณฑ์ของที่แห่งนี้นะก็ยังผลิตจากวัสดุอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะครับ รวมไปถึงในจุดทิ้งขยะของทางหลาดชุมทางทุ่งสงเนี่ยก็มีความเป็นระบบระเบียบอย่างมากเลยครับ ช่วยรักษาความสะอาดนะครับ แล้วก็ยังช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับตลาดแห่งนี้เป็นอย่างดีเลยครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างร้านเลยฮะที่มาหลาดชุมทางต้องมาแวะนะฮะ ร้าน จาก้วยกระบอกนะทุกคน มันก็จะคือคล้ายๆปาท่องโก๋นั่นเองนะ มันจะเป็นสูตรที่ไม่ได้เป็นเหมือนกับในพื้นที่อย่างเดียว มันเป็นการผสมผสานของสูตรต่างประเทศอย่างสเปนนะ
แก้ก็คือนมข้นหวาน
แบบธรรมดาก็ค่อนข้างอร่อยแล้ว แป้งไม่ได้หวานมาก แต่ว่าถ้าเกิดบางคนชอบความหวานก็มีให้จิ้มนะ ถือว่าฤกษ์งามยามดีมากนะ มาจิ้มปาท่องโก๋ร้านนี้จากกล้วยร้านนี้ ตอนเคารพธงชาติพอดีที่หลาดชุมทางทุ่งสงนะ อันนี้คือแบบจิ้มนมสดครับคุณผู้ชม มันก็จะมีความหวานนมสดแบบธรรมชาติ บวกกับแป้งที่ เป็นเอกลักษณ์ของจากกล้วยกระบอก แบบนี้นี่เองนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดนะครับจากนโยบายการผลักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลในยุคปัจจุบันก็ทำให้หลาดชุมทางทุ่งสงแห่งนี้ครับเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญในพื้นที่มากกว่าเดิมอีกครับว่าเป็นการตอบโจทย์การยกระดับแล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยการนำเสนอเสน่ห์วัฒนธรรมแล้วก็อัตลักษณ์ในพื้นที่นะครับผสมผสานความเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ศูนย์รวมอาหารที่มีความโดดเด่นของอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ครับก็สะท้อนความเป็นเมืองชุมทางของอำเภอทุ่งสงได้เป็นอย่างดีเลยครับ ทั้งนี้นะครับสำหรับหลาดชุมทางทุ่งสงแห่งนี้นะใครสนใจครับอยากจะมาตำ พิกัดหรือว่าตำลายแทงที่ผมได้มาวันนี้เนี่ยตลาดแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ใจกลาง เทศบาลเมืองทุ่งสงเลยนะครับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดให้บริการนะครับทุกวันอาทิตย์นะย้ำเลยนะทุกวันอาทิตย์อย่ามาผิดวันเชียวแต่ถ้าเกิดใครที่มาเที่ยวก็จัดแจงเวลานะครับมาแวะข้างทางระหว่างเดินทางหรือว่ามาท่องเที่ยวในพื้นที่เซตวันว่างๆวันอาทิตย์นะครับ ตลาดแห่งนี้ก็จะเปิดเวลาบ่าย 3 โมงนะครับจนถึง 2 ทุ่มเลยบริเวณถนนชัยชุมพลตั้งแต่สี่แยกชนปรีดาจนถึงหอนาฬิกาทุ่งสงนะครับหอนาฬิกาแห่งนี้นะก็เป็นแลนด์มาร์คที่โดดเด่นครับตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอันนี้ผมก็มาขอป้ายยาและกันเชิญชวนคนที่สนใจนะนักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้องเพื่อนฝูงใครที่ติดตามสวททุ่งสงนะครับก็มาร่วมกินร่วมเที่ยวกันที่แห่งนี้นะครับหรือว่าใครที่จะสนใจมาในช่วงเทศกาลนะครับปีใหม่หรือสงกรานต์ก็เป็นความคิดที่น่าสนใจอีกเหมือนกันนะครับหรือว่าใครถ้าเกิดไม่ได้มาช่วงเทศกาลนะแค่เดินทางผ่านเหนือลงใต้ใต้ผ่านเหนือนะแล้วก็แวะผ่านในพื้นที่ของอำเภอทุ่งสงนะครับอยู่บริเวณริมถนนสาย 41 แยกเข้ามาแต่ตรงแยกหนองว่านะครับ มาในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับบ่าย 3ถึง 2 ทุ่มอย่างนี้ลองมาแวะที่หลาดชุมทางทุ่งสงแห่งนี้ครับมาเลือกชิมเลือกช็อปเลือกสินค้าได้ตามอัธยาศัยเลยครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะภูมิใจในการท่องเที่ยวไทยครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนั่นเองนะมีเอกลักษณ์อันโดดเด่นของเมืองทุ่งสงอำเภอทุ่งสงแบบนี้นะครับ ปิดท้ายคลิปวันนี้นะครับ ขอจบด้วยเมนูที่ผมโปรดปรานมากที่สุดในหลาดชุมทางทุ่งสงแห่งนี้นะครับ กับ ข้าวเหนียวหมูทอดเจ้าเดิมเจ้าประจำของผมเลยนะครับ ไม่รู้ว่าหมูทอดที่อื่นเป็นอย่างไรนะครับ แต่หมูทอดที่นี่สูตรเด็ดสูตรเฉพาะกินทีไรเพลินทุกทีนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ผมก็มาหลาดชุมทางแห่งนี้ทีไรก็ต้องมาแวะที่นี่ประจำนะครับ เดินไปกินไปและแน่นอนครับ กินเสร็จมีขยะหาทิ้งไม่ยากครับถังขยะก็ตั้งอยู่ใจกลางตลาดนะครับ รักษาความสะอาดให้กับตลาดแห่งนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเซตระบบไว้อย่างดีแล้ว ส่วนแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอทุ่งสงที่ต่อไปนะครับ เป็นที่ไหนนะครับ เรามาติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้พาไปนะครับ ทางสวททุ่งสงก็จะไม่พลาดนำสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ หรือว่าอะไรใหม่ๆ ในพื้นที่แห่งนี้ มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามอย่างแน่นอนครับ วันนี้ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ